วเดี๋ยวเขาไปถมถุมซ้ายนะซ้ายกลางเดี๋ยวถ้าตดนถ้าฝัา่งเ,เล่นโฟนเนี่ยผมก็จะโข้คหนอบาน้ Grenadiers assembled. สอบฝ่ายเฮียก่อนหรือเดืออะไรกันมาคือที่ผมเล่นผู้การฟองชิมเนาะคุผมดาวตัวเติมคนถูกกับตัวขแบ้วพูนเนาะเพราะนั้นผมจะไม่ค่อยวางการระเบิดหรือปลาระเบิดบ่อยครับเท่าไหร่บ้าไป แล้วอย่างนี้ก็น่าเกลียดไปป่ากู้นรับน่าอยู่เลยแม่งถึวลวตายเปล่าเลย MG 42 and crew available โค้งแล้วมาละ Butch, Kinnar, Light, like you really care? MG 42 and crew ready. You need us ready. Go on the move. Enemy attack! MG 42 and crew ready. Oh, they're behind us. MG 42 and most ready. Right. And mostly at Grenadiers. Sector now under enemy control. What's that? Grenadiers are under fire. Find cover. Watch out, Grenadiers. Before they come looking. Deny their movement. Sector complete. MG to the Waiting on us. Silence! Grenadiers going on the offensive. the territory. This is ready, you know. Grenadiers can handle that. Ready to scout. Put us to work. They'll wait for all of us. Grenadiers have been mustered for battle. We have lost control of a victory point. You'll be MG42 and crew ready. Now, get the

มไปนู่นไปก็มึงมานี้ทีไฟบารแล้วคืออาจจะวางกับระเบิดจะวางกับระเบิดจต้องไปเช็คก่อน้กเอีดีครับแม

Die. Okay, Victory point is under enemy control! We found the fucking okay. enemy! capture point is being lost! We will return to grenadiers. Grenadiers ready back. and mostly able. Never thought I'd see the day, grenadiers. we're soon gone, lad. They kept your point as being overrun. point be oh, The enemy has claimed our territory for their own. We lost grenadiers. We not We don't you know ขาทำไรกลับไปเอาพันธะกระดอัเ s ค NMG 42ทีม m ร้อมแล้กลับไปมึงไปดันกันออฟเดี๋ยวไป เออยังแคปไม่เสร็จลูกเป็นแคปไม่เสร็จลูกเป็นแคปไม่เสร็จลูกแคปไม่เสร็จ If I stop, we you stop. Don't stop, don't stop until I take you. I want the ice everywhere. Vehicle standing down. Neem, neem, men are ready. You need AT support? we going go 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 go. on us. Over. Commandant. Kill them. Don't stop. Confirm. Oh. Silence. Let's go, kiddo. Over here. The enemy have taken our territory. You need us? Kill.

ไปดูไปต,ต่อขุดบ้านโรดถาง

ก็ขอทิ้งมือเออตายหนึ่งพอช็อปตะเลียบได้ละ มันวิ่งมามันวิ่งมาเพื่อกูมันวิ่งมาเพื่อกูเลยจิงคอนถูก เราเอทีไปทำอะไรอยู oh. ่ตรงนั้นรอก่อนรอก่อนกำลังเดินมาอืม อ้าววันนี้แพ้วันนี้เราคืเขาบุกไปทาง

เออโอเคคิวจะตายก็ตายเลยครับมัตะเลียนไอ้นั่นไอ้แท็กวอไม่รู้นะกูไม่รู้นั่นน่ะจริงๆข้างหลังมีการระเบิดอยู่ข้างหลังมีการระเบิด ทั Is พพีพายท็อปบรเทเลียนรีพอร์ตตินี่คือการเสี่ยมดวงนะครับว่าจกระตายหรือเปล่า โอ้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 เอาเฮียลีพีผิดทางด้วยมีกรรมแล้วเดี๋ยวมาเข้าเลยตัวหลงหลุมไปเราบอกว่ามันจะไม่พินอ้าวไม่มีเว้ย อันวิ่งไปดูแล้วกันโอ้ตกลงกันก็มาตัดไปหนึ่งขี <c oughs> ้น่าได้ยิงง่งอีกนี่น,นะ กูเก่งใจกูเก่งใจแต่ละคัรเบอนเมื่อกี้เยอะจริงทุกท่านมึงไปแคปบน เอาคบ้านไปมึงเอากลับบ้านด้วยดีครับอันนี้นี่อันนี้นี่อันนี้อันนี้เยิงตอมึงยิดี๋ีมึงไปหลัง รเขาปะตเลียนมาแล้วขังมาลันสตเฮีย a t i o ับครับ,บับด้วยตายไม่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 วิ่เข้าไปยัดพัดหน้าผมากันกูเด,ดาไอ้ดีทุ่แทน โอ้ยเ a e ่าาตาของละทาของละดองกระสุน hmm> ท okay. ี <teachers> 8, ่ไ nah. ม่ใช่นะรอไอ้นี่อย่างเดียวอีเขาแบบสะท้อนะ มีปัญหาแล้วผมก็โยนขวบแหวมาโทูใส่หน้ามันเลยมึงไปนี่ไปมึงเป็นมึงเป็นมึงขึ้นมาข่้นมาเฮ้ยคุณจะอินเลยแม่ง ไปนุ่นที่ผมเป็นเดชที่หายไปนี่กลับไปปุ๊กันิงช่างก่อนช่างมาัตายงกล้ ก็น okay. ี้ไปยิงล่างนี้ไปยิงล่างมึงไปแคปธงให้เสร็จซะวมึงก็กลับด้วยเฮไปนี่เขาวางกับระเบิดเนาะ

ท่านสโฟเฮียอเวตติออเดอร์การเนึ so so ่งลูกการเบิดสอลูกสุดมเรมคมันแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละพ่ออย่าลืมทแผลด้วย

ออกมาทีเกมเกมทหารแม่งสบายเลยเดินเดินไถเดินไถเดินไถอ,ะอ่ะแกเดียวผมไว้เป็นตัวหนึ่งตอนขากลับด้วยเลยวะเซคชั่นคือเซคชั่นเบนมันเลยวะเซคชั่นเบนดีพีเอ็สูงแกปกติไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่มันก็โยกเข้าไปแล้วพาโทไปสวยๆคืออะไรวะอยากมากับระเบิดนะแต่ว่าแบบไอ้ตัวนี้คือมันมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเป็นวีน้ำแท้งอ่ะจริงๆเดียวครึ่งหลอดน,นะเพราะมันแพนทัฟโฟโอกาสที่จะชนะสูงขึ้นแล้วก็หาจังหวะได้เข้าไปปิดจ็อบเลย go flip